อ้วนอ้วน Channel สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดู อาหารข้าวแกงร้านแหม่มข้าวแกงปักษ์ใต้ หม้อนี้จะเป็นแกงไตปลา หม้อนี้เป็นแกงส้ม อันนี้เป็นต้มจืดมะระ ไข่พะโล้ คั่วกลิ้ง ปลาดุกกรอบผัดเผ็ด หมูหวาน ผัดบวบ อันนี้อะไรนะ ผัดเผ็ดหมูป่า แกงขี้เหล็ก ไก่ผัดขิง แกงมะเขือใส่ไก่ พะแนงน่องไก่ ยำ ยำกุนเชียง ผัดมะเขือยาว
พะแนง
อันนี้อะไรเนี่ย
พะแนงเนื้อฮะ
อันนี้พะแนงเนื้อ เนื้ออย่างดีใช่ไหม
ครับ
เนื้อโคขุน อันนี้
ผัดปลาดุกสด
ผัดปลาดุกสด
อันนั้นไตปลาแห้งครับ
โอ้ยไตปลาแห้งน่ากินมากเลย ปลาเป็นชิ้นๆเลย อันนี้หมูทอด เรามาดูขนมหวานนี่ ขนมหวาน ถั่วดำ เอ้ย ข้าวเหนียวเปียกเหรอ ข้าวเหนียวดำ เหนียวดำเหนียว น่ากินมากเลย สาคูใต้ อ๋อ เป็นอย่างนี้เองหน้าตาสาคูใต้ อ๋อ นี่สั่งโดยตรงมาจากทางใต้เลยนะเนี่ย มาทางเคอรี่เลยเนี่ย สถานที่นั่งก็ กว้างขวาง รักษาระยะห่าง เห็นไหม สถานที่นั่งกว้างขวาง ตอนนี้ยังเช้าๆอยู่ สถานที่กว้างขวาง อ่า ปลอดภัย อืม ป้ายชื่อร้าน ถ้าออกจากโคราชมาทางหัวทะเลจะเห็น เลยตลาดดอนขวางมานิดนึง ร้านแหม่มข้าวแกงปักษ์ใต้ ร้านแหม่มข้าวแกงปักษ์ใต้ ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ติดถนน ติดถนน เส้นจักราช จักราช ห้วยแถลง ลำปลายมาศ บุรีรัมย์ ร้านแหม่มข้าวแกงปักษ์ใต้ สถานที่นั่ง กว้างขวาง อาหารอยู่ในตู้กระจกอย่างดีเลย
กินตอนเที่ยงจ้ะ
อาหารอยู่ในตู้กระจกสะอาด อร่อยทุกอย่าง ไข่พะโล้ต้มจืดมะระ แกงหน่อไม้ แกงไตปลาซื้อไปกินกับขนมจีนได้เลย คั่วกลิ้งผัด ปลาดุกกรอบหมูหวาน อืม ผัดขิง ยำกุนเชียง พะแนงไก่ผัดมะเขือยาว นี่ หมูติดมันทอด อร่อยมากๆอร่อยจริงๆ ข้าวเหนียวเปียก สาคูใต้โอ้โห ส่งตรงมาจากใต้ ผ่านเคอรี่ ถ้าไม่มีเคอรี่ไม่ได้กินนั่นเนี่ยสาคูใต้เนี่ย เดี๋ยวอีสานไม่มี
เจอไหม
นะสาคูใต้
ทำมาจากต้นสาคู
ต้นสาคูเป็นยังไงคนอีสานไม่รู้จัก เป็นยังไงต้นสาคู เออไม่รู้จักเนี่ยแต่มันมาอยู่ ที่ทางอีสานได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเราสั่งผ่านเคอรี่มา อร่อยมาก อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำข้าวเหนียว
โคราช